วันนี้ผมก็จะมีรีวิวสคริปต์ค่าย Zee Hub แล้วผมก็เป็นสคริปต์ค่ายฟรีนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีคีย์แล้วนะครับ ก็รีบใช้นะครับ ก่อนที่จะนำคีย์เข้ามาอีกรอบเลยนะครับ ผมก็กด run ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งสคริปต์ Zee Hub ตอนนี้ก็ไม่มีคีย์จริงๆนะครับ เห็นไหมไม่มีคีย์เลยนะครับ ผมก็รีบใช้นะครับ รีบจับจองไปใช้กันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มบนให้ดูก่อนนะครับ การฟาร์มก็งั้นๆนะครับ ความเร็วการฟาร์มก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ อืมก็อืมอืมก็ประมาณนี้นะครับ ก็งั้นๆนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่า แล้วก็จะปิดตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้มันมีข้อความแสดงโชว์แบบนี้นะครับ ตรงหน้าจอเห็นป่ะเวลาฆ่าได้หรือ kill มอนได้ก็จะขึ้นประมาณนี้นะ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็ ไปฟาร์มเอ่อคาตาคูรีนะครับ ผมก็เปิดคาตาคูรีนะครับ มันก็จะรีตัวนะ เพราะเป็น bypass teleport ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ bypass teleport ก็สามารถปิดได้นะครับผม โอเค ถ้า bypass teleport ก็จะรีตัวแล้วก็มาเกิดแบบเร็วๆแบบนี้เลยนะครับ ผมอาจจะติดหรือไม่ติดบ้างก็แล้วแต่ดวงนะครับอืม โอเคนะครับ ในการฟาร์มคาตาคูรีก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ก็งั้นๆอ่ะก็ไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าก็ไม่ไม่เท่าเร็วไม่ก็เร็วเท่าไหร่เลยนะ ต่อไปก็จะเป็น auto farm ครับ auto farm ก็ประมาณนี้นะครับ ก็งั้นๆเหมือนกันนะครับ ผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ คนดูว่าไหมไม่เท่าไหร่นะ คนดูคิดยังไงก็เม้นบอกนะครับว่าไม่มีคีย์มันดีมันดีไหมแบบเออหรือจะแบบเพิ่มคีย์มาสักหน่อยก็ได้อืม แต่ผมก็จะให้ไม่แบบไม่มีคีย์ไปสักเจ็ดวันสิบวันก็ได้นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นลงดันครับ ก็เลือกผลแล้วก็กดซื้อชิปได้เลยนะครับ แล้วก็กด auto start ลงดันหรือกด start raid ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ โอเค แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะนี่นี่ตรงนี้สองอันนะครับเห็นปะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอมันลงดันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันลงดันเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะในการลงดันก็ไม่เท่าไหร่นะก็ได้มา หนึ่งพัน เงินม่วงประมาณนี้แล้วก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆแบบนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ